พุทธพร้อมยัง
เบาๆใช่ไหม
พร้อมเจอพี่ปุ๋ยพี่เกดยัง
วันนี้
อยากเล่นกับสาวเหรอ
วันนี้ไม่100%เลยไม่รู้ไม่เล่นเลยก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ เวลา
เหมือนไม่มีแรง
เหมือนมันแบงแบงใช่ไหม
ใช่มันไม่มีแรงครับ
แล้วยิ่งถ้าเจอเกมที่แบบพี่เกดพูดกล่อมประสาทนิดนึงจะตีไม่ได้เลยนะ
เพิ่งหายป่วยมาด้วยครับ โอ้วุ้นว่าวุ้นน่าจะเกมศูนย์อ่ะ
<laughs> ดู จริงๆหูฟังอยู่นั่นนะ
เกลียดเลย
เออ
จะมี
เออเอาไหมเอาไหมตรงข้ามพี่โต้
โอ้โหหนักเลย
พี่เกดตรงข้ามพี่โต้พี่โต้พี่ปุ๋ย
เดี๋ยวนี้พี่แบงค์ไม่มาเลยอ่ะ
แบงค์ไอ้นั่นใช่ไหมแบงค์แว่นใช่ไหมเออไม่เจอเหมือนกัน
ใช่
นี่ไงผู้อาวุโสไปลองเล่นสนามนี้ครึ่งชั่วโมง
อืม
ลืมถามเลยว่าคนอื่นเอาไหมจะได้ย้ายไปให้ อันนั้นคือแป้งไม่เป็นไรอันนี้คือน้ำตาลพิซซ่าคือแป้ง พิซซ่าที่เรากินคือแป้งแต่ว่าที่เรากินคือน้ำตาลแต่มาถาม
พอแล้วนะ
พอเหรอ
พอแล้วครับ
ทำไมอะเหนื่อย
พักผ่อนบ้างพี่ตีเยอะเกิน
เอา มาพี่พุทธ พี่พุทธหายเหนื่อยยัง
หายตอนหายก็ได้ครับเนี่ย
อุ้ยหายก็ได้นี่ไงเจอนี้ยังไม่เจอเลยเจอคู่พี่เกดใช่ไหม หาตรงข้ามให้
ได้ครับพี่ใส่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวมันจะโยน นี้สูงๆมันไม่ทำหรอกทำมันทำนี่แหละวันนี้แหละตัวดี
โยนสูงสูงหน้าหน้าหน่อย
ตีลูกไม่โดนวันนี้แหละตัวดีเลย เอาไหม ไม่ก็สนาม เอาสูงๆลงมาเลยใช่ไหม ไม่ยอมคู่ไม่ยอมคู่ไอ้มด มดแล้ว ไม่เกมมันนี่ได้กลับบ้านแล้วไม่งั้นต้องรอพี่ปุ๋ยได้ลง พี่ลืมคนหนึ่งเดี๋ยว ลืมพี่คนหนึ่งที่ไหน
ลืมพี่เขาหนึ่งอีกแล้ว
รู้ใช่พี่เขาเพิ่งมา
อ๋อ
แต่ว่าเขาไม่มา
เขามาก็ได้
เก่ง
เลย
ดีเลยอ่ะวันนี้ ไม่เล่นแล้ว มาจากใคร ผมจริงเหรอ
ถ้าถามแม่ไม่ตอบอ่ะ
ทักมาหาพี่เหรอ
เพิ่งทักเมื่อกี้เพิ่งดังเมื่อกี้เลย
ทักทางเมื่อกี้แต่งตัวเลยจ้ะ
ได้แล้ว
มีคนเล่น
ข้อไหนแม่
นี่ใช่หมดเลยหกสนามนั่งได้เลย
ได้หมดเลย
อ่ะ หาที่นั่งก่อน
ไม่ได้ดูนี่หรอไม่จะเหมาแล้ว5 ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้มาตั้งแต่2 ทุ่ม5 ทุ่มยังไม่ได้เล่น เออจริง นั่นสิ
ไปแล้ว
ไม่เคย
ได้อยู่ 40ชิป พี่สาวหนูกิ้วแล้ว อาชีพมาอาชีพมาเกมต่อไป
ไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย ยังไม่เลิกเลยยังมาตามชิปอีกรอบนึง
อุ้ยอะไร ตกใจหมดเลย อะไรพี่ปุ๋ยพี่เค พี่เอกับบุ๊กอ่ะ ชายคู่นะ จะเอาคู่ผสมหรือเอาคู่ผู้ชาย พี่เอคนนั้นเสื้อดำ
ผู้ชายด้วย จังหวะนี้
ไปเก็บชิปก่อน
ไปให้
วันนี้โดนมาเฟียบ่นเลย
ใครคะ
นี่ไง มาเฟียสนามแบดบ่นนะ
โห
ได้เล่นน้อย
หนูก็หมดแรงแล้ว
2 4 6 ชื่อ อยู่นี่ สี่เกม ใครบอกมา2 ทุ่มคนนี้เขามา2 ทุ่มขึ้นมาทีหลัง มาแต่ว่าพี่ขึ้นมาทีหลัง แล้วกว่าพี่จะกินลูกชิ้นกับซาลาเปาอีกไม่เอา <laughs> ไม่เถียงไม่เถียงเถียงไม่สู้ เถียงไม่สู้ไม่เถียงไม่เล่นอีกไหมเนี่ย เล่นกับเจียงไหมไม่เล่นไหม
ตอนแล้ว
เกลียดเชียร์เหรอ
จบเลย ไม่มีต่อเลยอ่ะ จบแบบสั้นๆเลยอ่ะ
ถ้าบอกว่าเออ
ขอบคุณค่ะ
ไว้มาใหม่นะคะ
นู่นน่ะไม่รอแล้วค่ะไปแล้ว5 ทุ่มแล้วหนูกลับบ้านนอนเดี๋ยว เช้าขี้เกียจตื่น ไม่ใช่อะไรนะนอนดึกอ่ะ
โทรศัพท์ คุณพี่เอนะ
ของหนูสี่
อุ้ยใครโทรมาหาหนูเยอะจัง
คนในกวนเปล่า หาคนไม่เจอมีเปล่า อืม
เขาก็ดุหรือเปล่า
ป่านนี้เนี่ยนะพี่
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปลงสนามใหม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปดิวมาเลยนะพี่กุ้งสนามใหม่อ่ะ
สวัสดีค่ะเห็นฝ่ายไม่ได้รับ ลาดพร้าว101ค่ะ24ส่งพัสดุปะเนี่ย ใช่โหโทรมาดึกเกิน ต้อง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะหลัง11 โมง11 โมงถึง2 ทุ่มส่งได้
ดูโป๊ะ
อ่า ไม่มาส่งหลัง11 โมงมาส่งหลัง11 โมงที่ร้านได้เลย จ้ะ เสียงเหมือนคนเมาเลย1724โทรมาตอน3 ทุ่ม
เพราะว่าไอ้คนมาส่งที่
แล้วก็3322ด้วย
คือสั่งแล้วมาส่ง
เออ2 4 6 7 3เกมครับ
เท่าไหร่เอ่ย
146ค่ะเนี่ย อ๋ออ๋อหล่น